พฤหัสบดีนะคะ เราจะพูดคุยกันนะคะกับท่านประภารัตน์ ศิริรัตน์ ชูกลิ่นนะคะ ช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าค่ะนะคะขณะนี้ท่านก็พร้อมแล้วนะคะมาอยู่ในห้องส่งกับจอยแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงสักครู่หนึ่งเรามาเจอกันค่ะ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วง
ชื่นชม
วิสัยทัศน์หนองคาย สู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้า โดยประภารัตน์ สิริรัตน์ชูกลิ่น
สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง เรามีป่าไม้ สมบูรณ์ ไรนาสดใส กว้างไกล
แต่ผู้ฟังคะในรายการเช้านี้ที่หนองคายนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ จะเจอกันนะคะกับท่านประภารัตน์ ศิริรัตน์ ชูกลิ่นนะคะ ช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าค่ะ ขณะนี้นะคะท่านก็อยู่ในห้องส่งกับจอนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องจอยเสียงหวาน
ค่ะพบกัน
ต้องกราบขออภัยนะคะวันนี้เผอิญมีภารกิจตอนเช้าคุณแม่เข้าโรงพยาบาลด่วนเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ทั้ง อาเจียนเป็นเลือดแล้วก็ ฉี่เป็นเลือดนะคะก็เลยแวะไปเยี่ยมท่านก่อนเลยมาช้าไปนิดนึงวันนี้เป็นวันที่สำคัญมากเพราะว่าเป็น
ค่ะ
วันที่พี่ตั้งตาตั้งใจที่จะมาเล่าให้ฟังเรื่อง
ค่ะ
คือเป็นเพื่อนคุณแม่นะคะเรียนหนังสือด้วยกันรุ่นเดียวกันท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่19ของประเทศไทยและเป็นคนจังหวัดหนองคายเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดหนองคายซึ่งหลายๆคนของคนหนองคายเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าเรามีนายกรัฐมนตรีคนที่ 19 จ้ะค่ะชื่อพลเอกสุจินดาคราประยูร
ค่ะ คนที่ 19 ค่ะ
เผอิญพี่เนี่ยที่เรียนวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น55เนี่ยพี่ก็ได้เรียนกับลูกท่านคือพ่อเรียนกับแม่ลูกก็เรียนด้วยกันคือพี่จักนะคะพี่จักเนี่ยก็เป็น ลูกชายของท่านสุจินดาคราประยูรก็ส่งข่าวมาว่า ท่านได้ถึงแก่อนิจกรรมแล้วนะคะก็เป็นที่น่าเสียดายมากท่านเป็นคนที่เรียนเก่งรูปหล่อวันนี้พี่ตุ๊กก็เลยจะขออนุญาตท่านผู้ฟังนะคะแทรกคิวตอนแรกจะพูดถึงเรื่อง พระเจ็ดวันเกิดเนาะคราวที่แล้วที่เราจากกันยังคุยไม่หมดแต่วันนี้จะขอแทรกคิว
ค่ะ
มาเป็นประวัติของพลเอกสุจินดาคราประยูรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่19ของประเทศไทยและเป็นคนจังหวัดหนองคายเจ้าของวลีว่าเสียสัตย์เพื่อชาติ นะคะท่านฟังทราบไหมคะว่าพฤษภาธมิฬที่เราเรียกกันเนี่ยมันมาจากตรงนี้ เดี๋ยวพี่ตุ๊กก็จะขออนุญาต อธิบายเกี่ยวกับเรื่องประวัติท่านท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยที่ดำรงตำแหน่งเพียง48วัน ไม่น่าเชื่อเนาะ คนที่19นะคะเจ้าของวลีเสียสัตย์เพื่อชาติที่ทำไปสู่พฤษภาธมิฬนะคะ เข้าดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่7เมษายน 2535 และตัดสินใจลาออก เป็นสุภาพบุรุษมากๆเลยนะคะไม่ลาออกก็ได้นะจริงๆดื้อแพ่งเหมือนนายกคนอื่นๆก็ได้แต่ว่าท่านก็เป็นสุภาพบุรุษนะคะก็ลาออกเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2535 เพียง 48 วันภายหลังเกิด พฤษภาธมิฬนะคะ คราวนี้ท่านเกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2476 คุณแม่เกิด 23 กันยายน 2475 อายุห่างกัน 1 ปีนะคะเกือบ 1 ปี ในท่านเกิดเวลาประมาณ 3:35 น.ณ จังหวัดนครปฐมเป็นบุตรคนสุดท้องของนายจวงกับนางสมพงษ์คราประยูรมีพี่สาว2 คนได้สมรสกับคุณหญิงวันนีคราประยูรคุณหญิงวันนีเนี่ยขออนุญาตเกร็ดนิดหนึ่งเป็นน้องสาวเรียกพี่สาวน้องสาวมาของบิ๊กตุ๋ยนะคะ บิ๊กตุ๋ยที่ เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะคะ มีบุตรชาย2 คนด้านการศึกษาพลเอกสุจินดาคราประยูรเข้ารับการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนปิยวิทยาและต่อทวีทาภิเษกที่มีวงดุริยางค์เก่งๆอ่ะเนาะแล้วเข้าต่อมัธยมที่ 4-5 ที่จังหวัดหนองคายที่โรงเรียน หนองคายวิทยาคารเชื่อไหมคะว่าหนองคายวิทยาคารเนี่ยได้ถูกลบชื่อไปละ
อืม
ยกเลิกไปละท่านเนี่ยกลับมาก่อตั้งใหม่ในมูลนิธิท่านจนเป็นหนองคายวิทยาคารจนบัดนี้แต่คุณแม่เนี่ยเรียนมัธยม
อืม
4-5 ก็คือมันแต่ก่อนมันมีถึงมัธยม8เนาะ มัน มัธยม 4 5 6 เท่ากับ 7 6 7 8 สมัยก่อนมันนับยากมากเลย พี่ก็เป็นงงๆอยู่นะคะแต่พี่ตุ๊กอยู่รุ่นมศ ไม่ทราบน้องจอยอยู่รุ่นมหรือมศ
อืม มค่ะ
มแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> รุ่นสับสน
เพราะว่ามสนี่เกษียณไปได้2 ปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะพี่ตุ๊กเป็นมศรุ่นเกือบสุดท้ายละ
เออค่ะ
นะคะแค่นี้ก็คุณแม่ก็อยู่โรงเรียนปทุมเทพรังสรรค์ที่มีอาจารย์แสนสวยที่ชื่อ คุณป้า ซึ่งต่อมาก็แต่งงานกับ หม่อมหลวงมานิตชุมสายนะคะเป็น
ค่ะ
มีลูกออกมาสามด็อกเตอร์ที่เก่งมากเลยอ่ะกลับมาต่อมาก็
ค่ะ
เนื่องจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็ต้องย้ายไปอยู่กับญาติผู้ใหญ่ที่จังหวัดหนองคายคือ ไม่ทราบว่าคุณพ่อหรือคุณอาท่านเนี่ยมาเป็น ผู้จัดการสถานีรถไฟ
อืม
หนองคายแล้วก็คุณอาผู้หญิงมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมเทพรังสรรค์ผู้หญิงนะโรงเรียนผู้หญิงแต่ท่านไปเรียนหนองคายวิทยาคารซึ่งเป็นโรงเรียนชายรุ่นเดียวกับคุณลุงกิติโคจรัต
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นสรรพสามิตจังหวัดนะคะคุณลุงเป็น ลูกคนที่สามคุณแม่เป็นลูกคนที่สี่ลูกคนโตนี่คือหมอเรนูนะคะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เนี่ย9 นาที
ค่ะ
ต่อมาได้เข้าไปเรียนต่อที่กรุงเทพมหานครจนจบการศึกษาม.6 ที่โรงเรียนวัดราชบพิตร สถิตมหาสีมารามซึ่งอยู่ข้างๆ กระทรวงมหาดไทยนะคะแล้วก็ศึกษาต่อที่อำนวยศิลป์ โรงเรียนดังนะแต่ก่อนรวยต้องเป็นโรงเรียนเอกชนซึ่งต้องเฉพาะลูกคนรวยนั้นได้เรียนนะก็จบโรงเรียนที่นั่นก็เข้าเตรียมแพทย์จะเชื่อไหมว่าเข้าแพทย์ได้ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่เรียนได้เพียงปีเดียวก็สอบเตรียมทหารได้ดูสิความเก่งของท่านได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและหลักสูตรเวสต์พอยต์รุ่นที่5เวสต์พอยต์คือสถานที่เรียนดังมากเลยนะที่อเมริกาอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยที่พี่ตุ๊กเรียนที่
อืม ค่ะ
Auburn University อลาบามาอยู่ชายแดนติดกันเขาอยู่จอร์เจียเนาะ
ค่ะ
ต่อมาได้ศึกษาจบหลักสูตรผู้บังคับกองพันปืนใหญ่จาก Fort Sill รัฐโอคลาโฮมาของสหรัฐอเมริกาสำเร็จหลักสูตรเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ 14 เป็นอันดับที่ 1 นะเล่นเก่งมากเลย
อืม
อะไรก็ได้ที่ 1ที่ 1เกือบเป็นแพทย์แล้วนะสำเร็จการศึกษาหลักสูตรเสนาธิการทหารบกจากสหรัฐอเมริกาฟอร์ตลีเวนเวิร์ธ มัธยมปีที่ 8 เมื่อเดินทางกลับมาประเทศไทยพลเอกสุจินดาคาประยูรเข้ารับราชการทหารตั้งแต่ 2496 รับพระราชทานยศว่าที่ร้อยตรีตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 21 ปี 2501 นี่พี่ตุ๊กก็ยังไม่เกิดเลยนะ
ค่ะ
ต่อมา 2513 พลเอกสุจินดาคราประยูรเดินทางไปราชการสงครามที่เวียดนามขณะดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายยุทธการกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานและในปี 2514 ได้รับพระราชทานยศพันโท เข้าดำรงตำแหน่งรองผู้ช่วยทูตไทยณกรุงวอชิงตันดีซีวอชิงตันดีซีนี่เป็น ก็เรียกว่า District of Columbia คำว่า DC คือมันเป็นเรื่องแปลกขออนุญาตแทรกเกร็ดนิดนึงนะคะเนื่องจากพี่ตุ๊กจบการศึกษาจากสหรัฐอเมริกา เขาจะมีเหมือนกับเป็น เมืองหลวงที่หนึ่งเลยของเรากรุงเทพก็เป็นทุกอย่างแต่ที่นู่นเนี่ยเขาจะเป็นวอชิงตันดีซีมันจะเป็น วอชิงตันก็เป็นชื่อของนายกประธานาธิบดีคนแรกที่เป็นเจ้าของ แบงค์1ดอลลาร์ที่ว่า The Eyes of the God อ่ะใครได้แบงค์1ดอลลาร์ไว้ในกระเป๋าก็จะมีความร่ำรวยนะ
อืม อืมค่ะ
มันมีพีระมิดแล้วก็มีตาพระเจ้าคราวนี้ วอชิงตันก็เป็นนายพลวอชิงตันดีซีก็คือ District of Columbia ก็คือเป็นเมืองหลวง เหมือนกับรัฐวาติกันก็จะเป็นเมืองหลวงของศาสนาจักรเราเพิ่งได้สันตะปาปาองค์ใหม่ไปเนาะคราวนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
เป็นการดำรงตำแหน่งรองผู้ช่วยทูตไทยสหรัฐอเมริกาที่ดีมากเลยเพราะว่าวอชิงตันดีซีก็เป็นสถานที่ที่ White House อยู่ไปที่ประธานาธิบดีอยู่นะคะซึ่งเป็นระยะเวลาที่ท่านอนันต์ปัญญารชุนเข้าดำรงตำแหน่งแต่งเอกอัครราชทูตประจำสหรัฐอเมริกาเขาเจอกันมาก่อน จะเชื่อไหมว่าเจอกันโคจรอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่ท่านเป็นนายกแล้วลงจากนายก ท่านอนันต์ปัญญารชุนนะคะเป็นลุงของพี่เขยพี่นะคะเป็นคุณลุง ก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็กระทบหน้ากันอีกครั้งกระทบไหล่กันอีกครั้งก็คือ ท่านลงจากนายกรัฐมนตรีคนที่19ท่านอนันต์ปันยารชุนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่20นี่เกร็ดนะคะทีนี้พลเอกสุจินดาคราประยูรก้าวหน้าในหน้าที่งาน
ค่ะ
ตามราชการตามลำดับตำแหน่งอาจารย์โรงเรียนเสนาธิการทหารบกเจ้ากรมยุทธการทหารบกผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการรองเสนาธิการทหารบกผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกรองผู้บัญชาการทหารบกจนได้รับราชทาน ยศพลเอกเมื่อวันที่1ตุลาคม2530ในวันที่29เมษายน2533ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกแทนพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งลาออกจากราชการเมื่อวันที่1ตุลา34เพื่อไปลงเลือกตั้งนะ ได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดอีกตำแหน่งหนึ่งแทนพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ซึ่งเกษียณอายุราชการก็คือเป็นผบ.ทบ.กับผบ.ทสสก็คือควบสองเด้ง นะ
ค่ะ
การเป็นผบ.ทสสนี่จะได้เป็นพลเอกพลตำรวจเอกพลเรือเอกพลอากาศเอก พล
อืม
ในตัวด้วยก็คือสี่เหล่าทัพนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ กลับมาก็เหลือเวลานิดหน่อยเอง พูด
อีก3 นาทีค่ะ <laughs>
อีก 3 นาที จะเล่าเกร็ดนิดนิดนึงว่า ท่านดำรงตำแหน่งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายหลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่22มีนาคม2535การเลือกตั้งครั้งนั้นมันเป็นแบบรวมมิตรเนี่ยก็มีพรรคสามัคคีธรรมเป็นผู้สมัครสมาชิกสสได้รับการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งเตรียมการให้นายณรงค์วงศ์วรรณเป็นหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมมาเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่มีเหตุผลบางอย่างนายณรงค์วงศ์วรรณไม่สามารถมารับตำแหน่งได้ เขาก็เลยให้ พรรคพันธมิตรทั้งหมดคือสามัคคีธรรมชาติไทยกิจสังคมประชากรไทยพรรคราษฎรจึงสนับสนุนให้พลเอกสุจินดาคราประยูรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่7เมษายน2535ประกาศไว้ว่าจะเสียสัตย์เพื่อชาติทันทีดำรงตำแหน่งก็เกิดกระแสค้านอย่างรุนแรงลุกลามใหญ่โตเรืออากาศวันที่8เมษายนเรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตรเริ่มอดอาหารประท้วง วันที่9เมษายนรวมพรรคฝ่ายค้านก็ประท้วงจำลองศรีเมืองนะพลตรีจำลองศรีเมืองประท้วง16เมษายนประชุมวันแรกก็มีประท้วง17เมษายนโหเยอะแยะไปหมดเลย นะคะ20เมษายนที่ลานพระบรมรูปทรงมาต้องการปิดโอกาสการสืบทอดอำนาจของคณะรสช.นะท่านเป็นรสช.เรียกร้องให้นายกจริงๆไม่จำเป็นนะพี่คิดว่าใครก็ได้นะถ้าท่านได้รับเลือกก็ปล่อยท่านไปเถอะท่านเรียนเก่งขนาดนี้เนาะโอ้
ค่ะอันนั้นคือประวัติค่ะ
ใช่ พร้อมใจกันแต่งชุดดำเพื่อไว้ทุกความไม่เป็นประชาธิปไตยคือมันเป็นจังหวะชีวิตนะโดยเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังธรรมถึงกับถือตะเกียงพี่ก็ไม่ทราบว่าถือตะเกียงเข้าไปทำไมนะเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรวันที่17เมษายนจัดตั้งคณะมนตรีสำเร็จ นะคะก็เอาเป็นหลายหลายรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลพลเอกชาติชายชุมวันซึ่ง คณะรสช.ไปแบบปลดเขาลงก็ตอนนั้นก็จะมีพ่อของเพื่อนพี่นะก็คือพลเอกอาทิตย์ กำลังเอกด้วยนะคะ ก็คือพี่รุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น17นะพี่รุ่นเดียวกับรุ่น17รุ่นเดียวกับพี่เอกพลเอกทิติวัฒน์กำลังเอกนะ ก็เลย วันที่4 พฤษภาคมพลเอกพลตรีจำลองศรีเมือง ก็อดอาหารประท้วง 6 พฤษภาคม รัฐบาลแถลงนโยบายบริหารราชการแผ่นดิน ในการประชุมร่วมกันสมัย สามัญครั้งที่1ถูกโจมตีจากสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านนะคะก็เรียกร้องนายกรัฐมนตรี <coughs> ลาออกจากตำแหน่งต่อมาการประท้วงลุกลามใหญ่โต คือท่านเป็นสุภาพบุรุษน่ะ ท่านก็เลย ลาออกนะ วันที่ 24 พฤษภาคม 2535 พลเอกสุจินดาคราประยูรประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยมีนาย มีชัยฤชุพันธ์นี่ก็เก่งนะกฎหมายนะรักษาราชการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึงวันที่ 10 มิถุนายนจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้นายคุณลุงอนันต์ปันยารชุนเราจึงมีห้องชื่ออนันต์ไง
อืม
เรามีชาติชายชุนวันไป shake hand กับเพื่อนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ออสเตรเลียได้เงินมา700 ล้านและมาเสร็จเมื่อคุณลุงอนันต์ปันยารชุนมาเป็นนายกรัฐมนตรีจึงมีห้องอนันต์กับห้องไมตรีก็มีผู้ว่าไมตรีนายกุล มาก็มี ไมตรีก็คือ มิตรภาพอะเนาะไทยลาวก็ทำให้เกิด มาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มาเปิด สภามิตรภาพไทยลาวเมื่อวันที่ 7 เมษายน
ค่ะ เวลาหมดแล้วค่ะ <chuckles>
2537 นะคะก็อ๋องเกิดพอดีนะคะก็คือ ก็ยุติบทบาทการเมืองอย่างสิ้นเชิงนะคะก็คือท่านก็วันที่ 10 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาพลเอกสุจินดาคาประยูรถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบด้วยโรคชราเมื่อวัน ตี 1:57 น.ณ โรงพยาบาลพระมงกุฎสิริอายุ 91 ปี 10 เดือน 4 วันค่ะ
ค่ะนั่นก็คือ
จึงขอลาผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ นายกรัฐมนตรีคนที่
ค่ะ
19 ของประเทศไทยแล้วก็คราวหน้าเราจะมาพูดถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ 20 คุณลุงอนันต์ปัญญารชุนเนาะ
ค่ะค่ะ
เจ้าของห้องอนันต์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนั่นก็คือประวัติของพลเอกสุจินดาครามประยูรนะคะนายกรัฐมนตรีคนที่ 19 ของไทยค่ะในวันนี้นะคะในรายการเช้านี้ที่หนองคายนะคะช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะวันนี้นะคะดิฉันจอยวันลิกากองสมบัติค่ะและท่านประภารัตน์ศิริรัตน์จุกลิ่นนะคะขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ